ตามความคืบหน้ากรณีของอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญานะคะยื่นขอสถานะลี้ภัยทางการเมืองไปประเทศออสเตรเลียวันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันนะคะว่าการโยกย้ายพลตำรวจตรีปวีณไม่มีการกลั่นแกล้งรวมถึงการขอลี้ภัยที่ประเทศออสเตรเลียนั้นเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เหตุพร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรือว่าหวังทำลายประเทศพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีที่พลตำรวจตรีปวีณ พงศ์สิรินทร์อดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญายื่นเรื่องขอสถานะลี้ภัยทางการเมืองไปยังประเทศออสเตรเลียนะคะโดยบอกว่า ทางด้านของพลตำรวจตรีปวีณนั้นระบุว่าถูกคุกคามจากผู้มีอิทธิพลทั้งทหารและตำรวจกรณีเข้าไปทำคดีขบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญาว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมพลตำรวจตรีปวีณจึงขอลี้ภัยทางการเมืองเพราะว่าที่ผ่านมานั้นพลตำรวจตรีปวีณไม่เคยมาพูดคุยหรือว่าชี้แจงเรื่องขอลี้ภัยด้วยตัวเองมีเพียงการให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อมวลชนเท่านั้น นอกจากนี้ผบ.ตร.ก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่พลตำรวจตรีปวีณออกมาพูดนี้มีเรื่องของการเมืองแอบแฝงหรือไม่หรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะแต่ว่าการทำเช่นนี้ไม่ต่างกับการทำลายประเทศเพราะทำให้ประเทศเสื่อมเสียภาพลักษณ์ พลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าอย่างไรก็ตามก็สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบว่าทหารตำรวจที่พลตำรวจตรีปวีณกล่าวอ้างถึงเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลข่มขู่คุกคามคือใครพร้อมกับยืนยันว่าการสั่งย้ายพลตำรวจตรีปวีณไปอยู่สชต.ไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งแต่พิจารณาตามความเหมาะสมเนื่องจากพลตำรวจตรีปวีณมีความรู้ความสามารถเรื่องโรฮิงญาในพื้นที่ภาคใต้ และมองว่าเป็นความต่อเนื่องของการทำคดี อีกทั้งก็ได้สอบถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดแล้วก็ได้รับการตอบกลับมาว่าไม่ประสงค์จะให้พลตำรวจตรีปวีณเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาต่อไปนะคะ
ครับประเด็นนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าพลตำรวจตรีประวีณเป็นตำรวจนอกแถวเนื่องจากว่าไม่เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็คงจะต้องไปดูถึงประวัติการทำงานในอดีตของท่านที่ผ่านมาถ้าจำกันได้ก่อนที่จะมีข่าวการลี้ภัยที่ออสเตรเลียเนี่ยท่านก็ออกมาพูดถึงคดีโรฮิงญาว่ามีประเด็นไหนที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาระบุว่าตนเองและครอบครัวถูกข่มขู่คุกคามอาจจะเอาชีวิตไม่รอดเพราะฉะนั้นการออกไปนอกประเทศครั้งนี้ก็คือการปกป้องครอบครัวของตัวเองเพราะฉะนั้นการที่ทางผบ.ตร.จะไปมองว่าเป็นเรื่องการเมืองมีใครอยู่เบื้องหลังหรือว่าเป็นความพยายามในการทำลายประเทศบางทีก็จะต้องพิจารณาเนื้อหาทั้งสองด้านด้วย
อืม ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าใช่ค่ะอันนี้ก็คือปรากฏว่าพอหลังจากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาออกมาขอสถานะลี้ภัยไปต่างประเทศไปประเทศออสเตรเลียผู้บังคับบัญชาซึ่งก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็ออกมา นี่เลยนะคะมาแถลงโต้พลตำรวจตรีปวีณเลยนะคะบอกว่าเนี่ยเป็นบอกว่าพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยเป็นนายตำรวจที่แตกแถวไม่มีระเบียบวินัยไม่เคารพผู้บังคับบัญชา แล้วก็เอาเหตุไม่พอใจของการถูกโยกย้ายมาเป็นประเด็นแล้วก็สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศนะคะก็เลยบอกว่าเนี่ยพอให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เลยถือเป็นการที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีความปลอดภัยเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่วงการตำรวจและประเทศชาติจะว่าไปแล้วก็ต้องต้องทำให้เกิดความชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือคนเครื่องแบบนี้ทั้งนั้นเลยด้วยกันเอง
ครับ ใช่ครับ แล้วคนระดับนายพลที่รับราชการมาตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ ใช่
ถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆเขาจะออกไปนอกประเทศทำไม
อืม
เขาออกไปแล้วเขาได้เงินเขาได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเหรอและญาติพี่น้องที่เขาอยู่เมืองไทยล่ะ
ค่ะ ใช่
ชื่อเสียงวงตระกูลล่ะ
ค่ะแต่ที่สำคัญก็คือว่าคนก็ต้องจับตามองดูด้วยนะคะว่าแล้วคดีนี้จะไปถึงไหนในเมื่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ต้องลี้ภัยกันไป
ใช่ครับ เป็นพยานปากเอกที่ต้องขึ้นศาลด้วยแต่พอต้องไปลี้ภัยเมืองนอกปุ๊บพยานคนอื่นล่ะจะให้การไหมจะให้การอย่างไรท้ายที่สุดระดับบรรดาคนมีสีระดับนายพันนายพลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้จะหลุดคดีหรือเปล่า
นั่นแหละค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ก็ว่ากันไปนะ